สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะยาสวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะที่นะคะเราเอาเห็ดอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ทานเป็นประจำและราคาไม่แพงนะคะ ซึ่งเห็ดตัวนั้นก็คือเห็ดเข็มทองค่ะ แต่ใครที่กินอยู่ทุกวันคุณรู้มั้งไหมว่าคุณกินสิ่งของที่ดีไปนะคะ และเกิดการเปลี่ยนแปลงร่างกายนะคะ โดยเฉพาะการลดน้ำหนักค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ดูเหมือนว่าเห็ดเข็มทองนะคะ จะเป็นอาหารของโปรดของทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเข็มทองทอด หรือเอาไปยำเห็ดก็ได้นะคะ เมนูวนเวียนที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรานะคะ และที่สำคัญเห็ดเข็มทองนั้นนะคะ มีราคาไม่แพงนั่นเองค่ะซึ่งเห็ดเข็มทองนะคะ เป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อย และมีรสสัมผัสที่เหนียวนุ่มนะคะ สามารถนำเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายนะคะ เห็ดเข็มทองมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ซึ่งจะช่วยในการรักษาและป้องกันโรค ให้มีสุขภาพที่ดีเยี่ยมนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเมื่อเราทานเห็ดเข็มทองไปนานๆเนี่ย จะมีสรรพคุณอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเรานะคะ หนึ่งค่ะ เห็ดเข็มทองมีสรรพคุณช่วยในการดักจับไขมันส่วนเกินในเลือดนะคะและลดการสะสมของไขมันได้ดี ทำให้ลดโอกาสการเกิดโรคอ้วนหรือน้ำหนักเกิน ถึงมีผลดีกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ เพราะเห็ดเข็มทองนะคะ มีเส้นใยอาหารสูงนะคะ แถมมีแคลอรี่ต่ำนะคะ ทำให้อิ่มท้องนานนั่นเองค่ะ แต่นะคะ อย่าทานเป็นของทอดนะคะ ให้แนะนำเป็นเมนูยำจะดีกว่านะคะ หรือจะเป็นลาบเห็ดเข็มทองก็ได้ค่ะสองค่ะ เห็ดเข็มทองมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นในกระบวนการนะคะ ขับถ่ายมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายไม่ออกนะคะ อาการท้องผูกหรือโรคริดสีดวงทวารนะคะ ใครเป็นนะคะ เอามาใช้ได้นะคะ ในการทานนะคะ เป็นประจำเนี่ยจะช่วยรักษาอีกโรคหนึ่งคือลำไส้แปรปรวน ทำให้ลำไส้เรานะคะ กลับมาเป็นปกตินั่นเองค่ะและประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเห็ดเข็มทองนะคะ ช่วยให้กระเพาะอาหารสามารถย่อยอาหารได้ดีขึ้นนะคะ ป้องกันการเกิดโรคกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เห็ดเข็มทองนะคะ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ค่ะ เห็ดเข็มทองมีสรรพคุณเด่นอีกข้อที่ไม่บอกกันนะคะ ก็คือช่วยป้องกันและต่อต้านการเจริญเติบโตของโรคมะเร็งต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ เนื่องจากเห็ดตัวนี้นะคะ มีสารสำคัญอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าเฟมูรินนะคะ ซึ่งเป็นสารสำคัญในการยับยั้งมะเร็งนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เห็ดเข็มทองช่วยระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่งผลนะคะให้เราไม่ป่วยง่ายนั่นเองค่ะข้อต่อไปค่ะเห็ดเข็มทองมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่มากพอและกำจัดสารอนุมูลอิสระที่เป็นพิษเข้ามาจากร่างกายเราได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเห็ดเข็มทองช่วยบำรุงสมองค่ะเสริมสร้างความจำและการเรียนรู้ให้แก่คนทุกวัยนะคะโดยเฉพาะวัยที่สูงอายุนะคะช่วยแก้อาการของโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะพร้อมทองนะคะมีกรดอะมิโนซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ช่วยบำรุงสมองในส่วนความจำได้ดีนั่นเองค่ะข้อต่อไปนะคะเห็ดเข็มทองนะคะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานมากที่สุดเลยค่ะโดยเห็ดเข็มทองนะคะจะ โดยเห็ดเข็มทองจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลมาใช้ได้ดีค่ะอาการเบาหวานก็ค่อยทุเลาลงนั่นเองค่ะข้อต่อไปนะคะเห็ดเข็มทองมีแมกนีเซียมสูงค่ะซึ่งมีความจำเป็นเช่นเดียวกับวิตามิน อื่นๆนะคะโดยจะช่วยทำให้ร่างกายนะคะผ่อนคลายความเครียดได้นะคะช่วยนะคะระบบประสาทและกล้ามเนื้อได้อย่างดีค่ะสุดท้ายนะคะเห็ดเข็มทองมีสรรพคุณช่วยในระบบเผาผลาญและกระดูดซับสารอาหารต่างๆนะคะทำให้ร่างกายเราใช้สารอาหารที่กินเข้าไปอย่างเต็มที่นะคะซึ่งบอกเลยนะคะคนรักสุขภาพทุกคนนะคะไม่ควรพลาดที่จะทำเมนูเห็ดเข็มทองนะคะแต่เน้นย้ำนะคะว่าควรเป็นเมนูยำหรือต้มนะคะ ที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเมนูทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดีเท่ากับเมนูยำหรือต้มนะคะเพราะว่าเมนูพวกนี้นะคะจะช่วยลดน้ำหนักได้ในตัวนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้า